ข่งเหมือนคล้ายๆกับเข่ง
จะหมดละ
อันนี้ของพี่เขา
นี่ของคุณนะ
ปลาทูจัดได้สวยงาม นะครับจัดได้ค่อนข้างสวยงาม ดูน่ากินมากครับทุกคนดูน่ากินมาก นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสี่แยกพระพรหมนะครับ
ก็มีครับ
พาทุกคนมาดูนะฮะก๋วยเตี๋ยวเข่ง
สี่สิบ
Amazing มากครับทุกคนมีคนรุมซื้อเยอะเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่คนรุมซื้อนะร้านนี้คนรุมนะ เดี๋ยวผมพาไปดู นะครับอันนี้จะเป็นน้ำซุป
วันนี้ไม่ได้มาเพิ่มบางทีก็จะทำป้อนมาเรื่อยๆ
อ๋อนี่มีแค่นี้
มาประมาณห้าสิบเมื่อวานนี้เหลือ ห้าหกเข่งก็เลย ไม่กล้าทำเยอะ ของขายไม่หมดน้ำใจมันแป้ว
เป็นเอ่อ แปลกใหม่ดีนะฮะ
คนมาดูอะไรอ่ะ ก็ไปอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยรู้อ่ะ แล้วส่วนใหญ่ คนที่มาซื้อ เป็นลูกค้าเก่าๆถึงเขาว่าอร่อยเขาก็เลยมา
คือจัดจัดเข่งได้สวยครับทุกคน
เอาอันนี้
จัดเข่งได้ค่อนข้างสวยนะฮะนี่ลูกค้ารุมซื้อนะฮะ แปลกใหม่นะครับทุกคน เข่งละสี่สิบบาทเลยนะ
สี่สิบครับ
สี่สิบนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
หาหนึ่ง ก่อน
ได้ได้ทั้งเข่งด้วยนะ <laughs> ได้ทั้งเข่งด้วยนะ
ครับผม น้ำซุป
เข่งสวยมากเลยนะ
ลืมละ
ก็จะมี หนึ่งเข่งสี่สิบบาทก็จะมีน้ำซุป
เก่งก็เก็บไว้ แค่ แค่ฟิตเวลาจับหมูจับอะไรวางอ่ะมันจะไม่ติด
ตะเกียบให้นะฮะ
ของครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
หนังหมูครับ ก็เหมือนหมูแดงแต่
มาดูนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู
หนังหมูจะแบบ จะหวานกว่านิดนึง
อันนี้มีเจ้าของแล้วป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเข่งครับพญาทศ
อ๋อยังครับยัง
ไทยนูเดิลนะฮะ
เขามาเติมทีหลังอีกทีนึง
บะหมี่ไข่น้ำตาลโตนดนะหนึ่งเดียวในจังหวัดสระบุรีนะ
เรื่องอ่ะมันบางอัน
เอาไม่มีพริกเอาไม่มีพริกอันหนึ่ง
เข่งละสี่สิบบาทเข่งละสี่สิบบาทนะครับ
อันนี้น่าน่าจะหมดละ
ก็จะเป็นเข่งเหมือนคล้ายๆกับเข่ง
อันนี้ของพี่เขา
นี่ของคุณนะ
ปลาทูจัดได้สวยงาม นะครับจัดได้ค่อนข้างสวยงาม ดูน่ากินมากครับทุกคนดูน่ากินมาก นะครับ ในเข่งก็จะมี หมูแดงนะครับมีมะนาว
หมูแดงหมูเด้ง
หมูเด้ง
หนังหมู
หนังหมูนะครับมี
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ถั่วป่นกุ้งแห้ง
พริกป่นกุ้งแห้งโอ้โหมีเครื่องหลายอย่างเลยในเข่งหนึ่งเนี่ย นะครับมีเข่งหนึ่ง
น้ำตาล
ขายดีครับทุกคนขายดีมาก
มะพร้าว
นะฮะ
โตนดนิดนึง
วันนี้เฮียลงกี่กล่องครับเนี่ยดูเหมือนจะจะหมดแล้วเนี่ย
มาวันละชั่วโมงครับ
มาวันละชั่วโมงเองเหรอ
สองชั่วโมงส่วนใหญ่หกโมงผมก็ ขึ้นอยู่กับ
กลับบ้านละ
ขายดีไม่ดี
อ๋อ
ลืมเลยนั่น ถ้าไป
<laughs> จะ
ถ้าไปวัดก็ประมาณ ห้าโมงถึง บ่ายโมงก็ บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง
ห้าโมงเช้าที่วัดพระยาสุเรนใช่ไหมวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับผม ครับทีนี้เขาก็เลยบอกให้ผมไปแต่เช้า
นอกจากขายที่ตลาดที่สี่แยกพระพรหม
ผมบอกว่าผมตื่นไม่ไหว
เขตเรียก เขตคลองสามวาแล้วนะก็จะมี
ก็ถ้ามันทำทำตั้งแต่
ที่วัดพระยาสุเรนด้วยนะครับ
ตีสี่ตีห้าแล้วก็
ที่วัดพระยาสุเรนด้วย
คนนู้น
น่ากินนะครับ
ลวกคนแต่งหน้า
คือเป็น create ไอเดียที่ค่อนข้าง
รอมันเย็นด้วยนะครับ ครับ
ทำได้น่ารักมากนะฮะ
พอซีนร้อนๆอ่ะมันเป็นฝ้า
โอ้
ผมลืมซะละ หนึ่ง
อืม
ครับ
ไอเดีย
ได้ครับสามวันสองวันเต็มที่เส้นนะครับเส้นยังเหมือนเดิม ถ้าไม่กินวันนี้ลองชิมดูนิดนึงพรุ่งนี้กินใหม่ ใส่ครับใส่แต่เวลาเวฟเอาพลาสติกออกกับมะนาว
อืมได้ทั้งสามวันนะครับ
การันตีผมผมทดสอบสองวันจะอร่อยกว่า บางคน มันต้อง
สามวันนะครับทุกคน
เดี๋ยวหาว่าคนบอกคุณเมาอ่ะ คุณเมาสามวันคุณก็กินได้อะไรคุณเออมันเรื่องคุณคุณจะ ถ้าคุณจะซื้อไปทำไมคุณซื้อไม่กินนะแล้วมาเก็บสองสามวันคุณจะซื้อทำไมก็ไม่รู้
<laughs> นี่จะหมดแล้วครับทุกคนนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแข่ง ก๋วยเตี๋ยวแข่ง Amazing มากเลยครับวันนี้
อ๋อ เก็บได้ครับ เนี่ยอย่าง ผมครับปืนละสองสอง
อืมนะฮะ
คนบอก เก็บได้หลายวันไหมผมบอกโอ้โหเก็บก็เก็บได้ แต่คุณกล้ากินไหมล่ะ เก็บไว้หลายๆวันไงเก็บได้ครับผมตอบได้เลยเก็บได้ คุณกล้ากินไหม
นี่นะฮะเอา
แต่ของผมอ่ะผมกิน
คนที่อยากจะลองโทรมาสอบถามคือศูนย์หกหนึ่ง
วันสองวันเนี่ยก็
ห้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
เส้นมันเหมือนเดิมนะ กลับไปส่วนใหญ่
ศูนย์หกหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดเก้า
ก๋วยเตี๋ยวซื้อร้านทั่วไปอย่างดีมันก็ติด
หนึ่งหนึ่งเก้า นะฮะนี่เบอร์โทร
ติดเป็น ติดเป็นก้อน
ก๋วยเตี๋ยวเข่งนะฮะ อยู่ที่ตลาดสี่แยกพระพรหมนะครับเขตคลองสามวา น่ารักมากๆนะครับเป็นไอเดียที่บรรเจิดมากแล้ว ที่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเข่งนี่มันมีมานานยัง
เอ่อก็นานแล้วครับแต่คนไม่ค่อยนิยมทำเพราะมันเสียเวลาเนาะ
อืม
สาขาหนึ่งเดี๋ยวนี้เขา ส่งสิงคโปร์มาเลเริ่ม
สาขาหนึ่งอยู่ที่ไหนสระบุรีเหรอ
สระบุรีครับเข้าไปใน Facebook แล้วก็มันมีเบอร์โทรของ ชื่อ Facebook เขาอะไรนะสามพี่น้อง
อ๋อ เดี๋ยวถ้าเกิดผมอยากจะไปเยี่ยมไปเยียนไปถ่าย YouTube เนี่ย
เขา ครับเด็กคนกรุงเทพ ไปรับทีละ ร้อยสองร้อยเข่งแล้วมาขายที่เนี่ยหกสิบเก้าเขาคิดค่าหิ้วอ่ะเข่งละยี่สิบ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เพราะที่โน่น ที่โน่นไปซื้อที่โน่นเมื่อก่อนอ่ะ สามห้าเองเดี๋ยวนี้ขึ้นสี่สิบแล้ว
อ๋อมันไม่ไหวแล้วน้ำหมูแล้ว
ครับ
เนี่ยทุกคนนะ จะหมดแล้วครับ
คนรับซื้อคนรับหิ้วอ่ะไม่ต้องเหนื่อยเลยนะ
จะหมดแล้ว
ลงทุนคุณลงทุนเงินร้อยสองร้อยเข่งแล้วคุณไปจ่ายจ่ายจ่าย แต่พอมามีปัญหาเขาส่งช้า เออเขาก็เลยแบบ
<laughs>
หลายคนที่ไปส่ง ส่งไปส่งมาก็ คนที่ส่ง ทีละห้าสิบทีละร้อยเงี้ย
ครับ
จะดีกว่า
อืม
เพราะเขาไปส่งทัน
เขามาส่งเราทุกวันเหรอ
อ๋อเขาไปเอาเอง
อ๋อเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อย ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวนี้ที่โน่นเขาไม่ทำน้ำซุปแล้ว มันเสียเวลาเขา
เสียเวลามาให้
ใช่เขาจะคิดน้ำซุปห้าบาท
เออให้ให้ให้มาทำที่นี่อีก
ผมนี่ยังหัดเดินเพิ่งขายได้ประมาณ สามเดือนคนเขามองก็อะไรอะอะไรอะแล้วก็ไป
แต่แต่ก่อนไม่เคยเห็นเดินมาตลอดเลย อ๋อ
ช่วงโควิดวันละสองร้อย กว่า สองร้อยกว่าเข่ง เพราะเราไม่มีหน้าร้านนะเขาทำที่บ้าน พอไปมาเขาถามหาหน้าร้านถามไปโน่นอันนี้ ก็เลยไปเปิดหน้าร้าน เปิดมาแล้วก็ไม่มีโต๊ะให้นั่งอยู่ดี
<laughs> วันละสองร้อยเข่งเลยนะฮะ
สองร้อยสาขาหนึ่งวันละห้าร้อยไม่ขาดนะครับ
โอ้โห
ป่าเอาสอง
อืม
คลิกหมดละ เกียบ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มส่งสิงคโปร์แล้วสิงคโปร์ไปขายเข่งละสามร้อยนะครับ
เข่งหนึ่งอ่ะ
ใช่
ป๊าด
แต่เขาไม่เอา เขาไม่เอาเส้นเขาหรืออะไรเขาเอาเครื่องอะไรก็ไม่รู้
อืม คือ แพคเกจจิ้งค่อนข้างสวยงามน่ารักมากเลยครับทุกคน แพคเกจจิ้งอ่ะสวยงามจัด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 ได้สวย
เข่งเอาไว้ใส่ส้มนะฮะ แช่ตู้เย็น
เข่งมันเข่งปลาทูอ่าน่ารัก
ไว้เวลาดูทีวีอ่ะ เข่งใบก็ห้าบาทนะครับ แล้วนะจ้าสามบาทสี่บาท
จะว่า เข่งอ่ะ
เข่งเปล่ารวมค่าส่งด้วยก็ห้าบาทสามสิบตังค์
อ่า อ๋อ
ถ้าไปซื้อเองก็
แล้วถ้าเกิดคนเขาอยากขายอยู่ต่างจังหวัดก็ติดต่อเบอร์โทรได้เลยใช่ไหม
สามบาทยี่สิบ
ติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยว่า
อ๋อได้ครับแต่ ต้องแจ้งล่วงหน้าวันหนึ่ง
ว่าอยากเอาไปขายใช่ไหม
เพราะว่าอยู่ดีจะเอาน่ะเตรียมไม่ทันหรอกครับ
โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์โทรให้ถ้าเกิดคนสนใจนะครับอยากจะ
อ๋อครับผม
ขายก๋วยเตี๋ยวเข่งนะฮะลองโทรมาสอบถามเฮียได้เลยนะเฮียใจดี
บะหมี่แห้งจ้ะ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเข่งนะ
มีสองก้อน
น่ารักมากมายนี่อันนี้
คนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหรอบอกไม่ใช่ไม่ใช่ต้มยำนะเขาบอกบะหมี่มะนาว
เหลืออีกแค่ไม่กี่เข่งเองเหลืออีกแค่ห้าห้าห้าหกเข่งครับ
ผมไม่ได้ให้กิน
หมดไวมากครับนี่ยังไม่ยังไม่
มันเป็นบะหมี่แห้ง
ยังไม่หกโมงเลยนะครับตอนนี้ยังไม่หกโมงเลยนะครับ ขายดีครับขายดี
สามเข่ง
เอาสามเลยนะ
มีมีไหม
มีจ้ามีมี
โอเค
<laughs>
เมื่อกี้ให้มือมือ เออไม่เคยแปลกดี
อ๋อมันแปลกสำหรับที่นี่ครับแต่
Amazing
คนแถวสาขาหนึ่งคนในหมู่บ้านไม่เคยได้กินนะ
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อพี่อยู่ที่ไหน
เพราะว่ามันมีแต่ออเดอร์ไง
อ๋อ
คนจะไปซื้อเขาก็
พี่อยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเขาอยู่พญาทศ พญาทศเขาให้ สระบุรีครับสระ
อ๋อ
อำเภอเมืองเลยป่ะพี่
เขาทำตามออเดอร์ คนแถวบ้านไม่เคย
เกิดถ้าเกิดเราโทรไปก็บอกเขาว่าเอ้ยอยากเอากี่กล่องก็บอกเขา
ใช่ แต่คิวตอนนี้น่าจะได้ประมาณกลาง กลางเดือนนะ คิวมันยาว
อ๋อเหรอ เหรอ
คุณของคุณวันที่เท่าไหร่กี่เข่งอย่างเงี้ย
ลองลอง
อ๋อ
เออใช่แปลกดี
อย่าง
เออ
อย่างผมอะไม่มีคิวเท่าไหร่ก็อย่างได้ก็วันหนึ่ง มาวันที่สองท่านนู้นท่านนี้มันแล้วแต่ออเดอร์
นี่นะ น่า น่ารักมากเลย สี่สิบบาทเลยถูกมากครับ
ตัวสามเข่ง
ได้เข่ง น่ารักนะ
สามเข่งนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเข่งเออนะ
เดี๋ยวน้ำซุปอีกหนึ่ง
ไม่ธรรมดานะ เออวันละสองร้อยเข่งนะ เนี่ยจะหมดแล้วครับทุกคนขายอยู่ ขายอยู่สาขาใหญ่วันละห้าร้อยเข่งนะฮะ
แค่นี้ แค่นี้
อันนี้เหลือแค่นี้ไหมเหลือแค่สี่อันนี้หมดแล้วครับทุกคนหมดแล้ว
สาม
หมดแล้วครับทุกคน แปลกใหม่ผมเองก็ไม่เคยเห็นแล้วเนี่ย
เข้าไปดูในเฟซบุ๊ก นะครับก๋วยเตี๋ยวเข่ง คนคอมเมนต์ อร่อยไม่อร่อยผมก็ไม่เคยไปส่องที แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว feedback เป็นไงบ้าง
บอกว่าอร่อย
อร่อย feedback
ก็ ส่งช้าส่วนใหญ่ก็โดนว่าเรื่อง กินข้าวแล้วจะมาส่งทำไม เพราะเขาสั่งเที่ยง
<laughs>
สั่งเที่ยงได้กินบ่ายสามนะครับ เมื่อก่อนโดนด่า เขาส่งช้า คนส่งคิวอ่ะก็ไปทีละ รถมอเตอร์ไซค์สามคันก็ส่งแบบ กว่าจะได้อะไรเนี่ยห้า
ครับผม ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเข่งนะฮะอยู่ที่ตลาดพระยาสุเรนหรือว่าตลาดสี่แยกพระพรหมเขตคลองสามวานะครับ ตอนนี้เหลือแค่สี่เข่งเองนะครับทุกคนขายดีมากๆนะครับ เกิดเพื่อนๆสนใจลองโทรไปสอบถามเดี๋ยวผมขึ้นจะขึ้นเบอร์โทรให้หรืออยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ นะครับโทรไปสอบถามได้สาขาใหญ่เขาจะอยู่ที่สระบุรีนะครับวันนี้ วันนี้เขาอยู่ที่มาขายที่ตลาดสี่แยกพระพรหมแล้วก็
อ้วน
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะขายอยู่ที่วัดพระยาสุเรนนะครับตรงนั้นจะมีตลาดน้ำด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง Speed Food นะครับ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เข้ามาชมในช่อง Speed Food ทั้งกดไลค์และกด Subscribe นะครับอาจจะเป็นไอเดียให้ทุกคนได้ขายของกันนะครับว่า
สองร้อยแปดร้อยจ้า
อะไรขายดีขายไม่ดียังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Speed Food ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สาม ครับสอง
เนี่ยวันนี้เปิดร้านกี่นาที
ยี่สิบ
ยี่สิบนาทีเหรอ ยี่สิบนาทีขายหมดนะ ยี่สิบนาทีครับทุกคนฟังไม่ผิดนะฮะ ยี่สิบนาทีขายก๋วยเตี๋ยวเข่งหมดนะครับที่
มันมาน้อย
ก๋วยเตี๋ยวเข่งนะไม่ก๋วยเตี๋ยวเข่งก๋วยเตี๋ยวเข่งนะครับที่ตลาดสี่แยกพระพรหมเขตคลองสามวานะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับ นี่หมดแล้วนะฮะกลับบ้านนะฮะเก็บของ